สวัสดีครับ
สวัสดีครับรายการเฮีย
กะตี๋มีสาระ
มีสาระ
อืมยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเราเราเรายังมีสาระเหมือนเดิม เฮ้ยปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาบ้างตี
ไม่ค่อยได้ไปไหนอะช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยกล้าไปด้วยก็เลยอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ
เหรอเฮียก็เหมือนกันเฮียก็ไหว้พระแต่ก็ไม่ได้ก้าววัดนะวัดเดียวละแถวบ้านนั่นแหละ
เอาที่เดียวเลยพอ
ที่เดียวทำบุญแล้วก็อธิษฐาน
ไหว้เก้าองค์
ก็ ทำนองนั้นแหละ ปีใหม่เราจะมีอะไรมาคุยให้ เอฟ ซี เราฟังมั้งไง
อืมพอดีว่าผมก็มีข้อสงสัยบางอย่างที่จะถามเฮียด้วยดีกว่าคือเออผมมันมีโครงการแถวบ้านผมอะนะ
อืม
แบบว่าปุ๊บปั๊บมันสร้างเสร็จแล้วเฮียเคยเห็นไหม
สร้างเสร็จไวเออเฮียเฮียอันนี้เฮียเฮียพอรู้ไงว่าแถวบ้านก็มีเหมือนกัน
เออ เป็นไงบ้าง
เดือนสองเดือนเสร็จละเสร็จหลายหลังด้วยนะ
มันมันมันทำกันยังไงวะเฮีย
เฮียดูแล้วก็คือจากการเราไม่เราไม่ใช่วิศวกรนะนะแต่เราก็เป็นคนที่สอดรู้สอดเห็นนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็ที่มันเร็วเห็นเฮียเห็นว่าขึ้นฐานรากนะ
อืม
แล้วก็ผนังเนี่ยผนังเนี่ยก็จะแบบขนใส่รถมาเลยรถใหญ่ๆ
ผนังอะไรเขาเรียกผนังอะไร
ผนังผนังอันนี้เขาเรียกผนังคอนกรีต
คอนกรีต
เออคอนกรีตก็คือ
เป็นหล่อสำเร็จอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาจะมีโรงงานหล่อหล่อสำเร็จ
อืม
พอเสร็จใช่ไหมเราขึ้นขึ้นฐานรากมีเสาเขาก็จะเอาผนังเนี่ยมาประกอบเป็นตัวบ้าน
อืมอ่ะแล้วเมื่อก่อนเขาทำกันยังไงอ่ะ
เมื่อก่อนสมัยโบราณนะนะไม่ใช่สมัยโบราณก็เท่าที่เรารู้ๆกันอยู่อะ
อืม อืมเห็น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 
ก่ออิฐฉาบปูน
มันไม่ดีเหรอ
ก่ออิฐฉาบปูนมันมันก็ดีนะแต่มันมันช้าที่เมื่อก่อนนี้ตีสังเกตไหมเขาจะใช้อิฐมอญน่ะ
อืม อืมแดงแดงอะนะ
เอออิฐแดงเลยแหละมาวางซ้อนๆกัน
ซ้อนๆกัน
อ่าแล้วก็โบกปูนอะไรแบบนี้ฉาบปูนเนี้ย
ฉาบปูนเออเออ
อันนี้มันมันมีข้อดีและข้อเสียนะ
อ่ะข้อดีมันคืออะไร
อ่ะข้อดีก็คือมันทนทานน่ะแข็งแรงแต่ก็มีปัญหานะ
แข็งแรง อืม คือ
ช่างฉาบเนี่ยที่ฉาบไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่สวยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่มันจะแตกร้าว
อ๋อ อ่าใช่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 
อ่าแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวของอิฐแดงเนี่ยมันมันมันจะต้องเรียงให้ได้ระดับ
อืมอืม
ซึ่งมันต้องต้องใช้ฝีมือนะ
ก็ต้องใช้ฝีมือ
โอ้โหแล้วก่อสร้างนานมาก
เห็นว่า มีดงมีดิ่งมีอะไรเอ็นเอินอะไรนะ
เอ้ยก่อ ก่อสร้างเรียกว่าเบื่อ
ก็ค่อยๆเป็นชั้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 นๆไปอะนะ
เออเฮียเมื่อก่อนบ้านเฮียก็อย่างนี้แหละ
อืมอืม
โอ้โหตามดูมันจนเบื่อมันกว่าจะก่ออิฐทีละก้อนละก้อนละก้อน
ก็คือใช้เวลานาน
ใช้เวลานานข้อเสียมันอะไรรู้ไหม
คือ
มันอมความร้อนเนี่ย
มันร้อนเหรอ
เออบ้านมันจะร้อน
อืมเพราะว่ามันมันหนามันอันนี้อย่างนี้เหรอ
บ้านมันจะร้อน ใช่บ้านมันจะร้อนมันมันมันจะร้อนแล้วก็อย่างก็คือ
อืม
โอ้โหเรากว่าจะเสร็จนี่มันนานค่าช่างก็แพงอ่ะพูดง่ายๆมันมันมันไม่ดีเหมือนเหมือนสมัยใหม่
อืมอืมอืม ก็ก็อืมอืมอืมสมัยสมัยใหม่อาจจากอิฐมอญว่าเป็นอะไร
อิฐมอญใช่ไหม
อืม
คราวนี้ก็เริ่มมามีอิฐบล็อก
อิฐบล็อก
เอออิฐบล็อกอิฐบล็อกอิฐบล็อกเนี่ยมันก็
อ่า
พูดง่ายๆมันมันไม่ไม่เป็นที่นิยมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือ
ก็เห็นเขาใช้กันเยอะนะอิฐบล็อก
คืออิฐบล็อกมัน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 กลวงไง เราจะตอกตะปูตอกผนังตอกฝามันจะทะลุแล้วมันไม่ทนทานไม่เก็บเสียง
มันทำอ๋อ อ่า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  ก็เห็นว่าบางทีเขาก็หยอดปูนลงไปในรูอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
โอ้ยมันต้นทุนทั้งนั้นน่ะ
อ๋ออ่าอ่า
เออต้นทุนทั้งนั้นแต่คราวนี้เนี่ย พอหลังๆมาเนี่ยเริ่มแล้ว
เป็นไร
บางโครงการเริ่มแล้วเขาใช้อิฐมวลเบา
อิฐมวลเบาที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆมันเบาๆอะนะ
เออ อิฐมวลเบาเนี่ยจริงๆอิฐมวลเบานี่นะที่เขาเรียกมวลเบาเนี่ยบางทีมันลอยน้ำนะ
มัน อ่ะ
เออมันลอยน้ำได้นะอิฐมวลเบาเนี่ยอิฐมวลเบาเนี่ยก็คือเขานิยมใช้เพราะอะไรรู้ไหมอิฐมวลเบาหนึ่งก่อสร้างรวดเร็ว
อืม รวดเร็วอืม
อ่ารวดเร็วนะอันที่สองเก็บเสียง
เก็บเสียง
อ่าเก็บเสียงคราวนี้ถ้าเทียบกับไอ้ตัวของเราใช้อิฐมอญก่อ
อืม อืม
เสียงเนี่ยของอิฐมอญเนี่ย สู้อิฐมวลเบาไม่ได้ ห่างกัน
เอา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าอิฐมวลเบานี่เก็บเสียงได้ดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
อ่า
ดีกว่าคือ ด้วยวัสดุส่วนผสมของมันเนี่ยทำให้เก็บเสียงและที่ข้อสำคัญมันทนไฟ
อืม ก็คือกันความร้อนได้ดีกว่า
ไฟเนี่ยร้อยองศาร้อยสิบองศาเนี่ย
อืม
เผาเลยสี่ชั่วโมง
สบาย สบาย
สบาย
อ๋อแปลว่าก็จะทำให้แปลว่าก็กันความร้อนได้ดีก็ทำให้บ้านเย็นขึ้นใช่ไหม
บ้านเย็นขึ้นสิบ้านบ้านมันเย็นขึ้นเก็บเสียงบ้านเย็นขึ้นแต่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้ตามหมู่บ้านเขาไม่ค่อยใช้นะ
ทำไมอีกอะ
เขาจะเน้นความเร็วไง
ความเร็วมันมีเร็วกว่านั้นอีกเหรอ
ก่อเออที่ตีบอกว่าเห็นทำไมเขาก่อสร้างเร็วอ่ะ
อืม
ก็คือลักษณะของเขาก็คือใช้ Precast
Precast
Precast หรือผนังสำเร็จรูป
ก็เอาขนมาเลยเป็นแผ่นๆวางตั้งเลย
โอ้โหเดือนสองเดือนนี่นะเสร็จไปสิบหลังเนี่ย
แล้วดีไหม
ข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มี
อ่ะข้อดีก่อน
อ่ะข้อดีข้อดีก็คือการก่อสร้างอ่ะรวดเร็ว
อืมอืมอืม
แต่ไอ้รวดเร็วนี่มันดีกับคนคนคนที่เขารับจ้างสร้างบ้านอ่ะ
อืม
มันรวดเร็วอยู่ไหม
เร็วๆอ่ะ
อันที่สอง ก็คือเรื่องความร้อน
ความร้อนเป็นไงบ้าง
อมความร้อนสิมันเป็นซีเมนต์น่ะ
อ๋อ
การคายความร้อนมันเออมันอมความร้อน
ใครเขาก็ก็เอาจะยากหน่อยช้าหน่อย
ใช่อมความร้อนมันอยู่แล้วมันก็อาจจะตรงเนี้ยและ
อืม อบอบนิดนึงอบอบหน่อยอ่าอ่า
เออนิดนึงอันที่อัน อีกอันหนึ่งก็คือก็อันนี้ก็ เป็นข้อสำคัญเหมือนกัน
คืออะไร
ก็คือถ้าเกิดเราจะต่อเติม
อืม
เราจะต่อเติมเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบง่ายๆเหมือนกับพวกอิฐมอญไม่ได้นะ
คือคือจะมาทุบทึบอะไรเลยไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะผนังบางทีมันมีเสริมเหล็กด้วยไง
อื
เสริมเป็นพวกเหล็กเงี้ย
ม
มันจะมันจะมีผลกับโครงสร้าง
โครงสร้าง
อ่า
ก็คือว่าก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละ
วิศวกร
จะมาใช้เอ่อช่างบ้านนอกบ้านนาไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะตรงนี้ถ้าเป็นเกี่ยวพวกนี้มันต้องใช้วิศวกรเลย
อืมก็แปลว่าแพงอย่างเงี้ยเนี่ย
สรุปไหม
เออ
เฮียชอบอิฐมวลเบามากกว่า
อิฐมวลเบาอ่าอ่าอ่า
เก็บเสียงเก็บเสียงแล้วบ้านเย็นน่ะ
อืม มันเย็นแล้วก็เอ่อง่ายรวดง่ายรวดเร็ว
เออ รวดเร็ว
ดีกว่าอิฐมอญ
โอ้ดีกว่าแต่บางคนก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบอะนะแต่นี่มันเป็นเก็บความรู้อะแต่ถ้าเฮียเลือกได้เฮียก็อยากจะได้อิฐมวลเบาอะ
อืม อืมอืม อืมอืม เฮียมีพอจะพาไปดูได้ไหมว่าอิฐมวลเบาเป็นยังไงแล้วก่อการก่อสร้างเขาเป็นยังไง
อยากรู้ใช่ไหมโอ้โหเรื่องอยากรู้นี่ไม่เลิกนะ
เออเออ อืมอืม
มาหลาย part แล้วเอาโอเคโอเคเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวไปดูหน้าหน้างานเลย
ไปดูกันนะเออไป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 
เนี่ยเหรอเฮีย
นี่แหละตรงนี้แหละ เรามาดูกันเลยให้เห็นเห็นจัดจัด เห็นที่กองนี่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออิฐมวลเบาแหละ
เนี่ยเอาไปลอยน้ำตัวดิ
นี่แหละอิฐมวลเบา
<laughs> เอาไปลอยน้ำดิ
โอ้โหเบาจริงเบามากเลยเนี่ย
เอ่อ
เนี่ยเบานะไม่นี่ไม่ได้โม้นะเนี่ยถ้า ลอยน้ำได้จริงเบาไม่หนักหรอก
ก็มันสวยเนาะ
อืม มัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นพวกอิฐมอญอะไรพวกนี้มันก็จะก้อนมันก็จะ ก็แล้วก็แก๊กนะเฮียนะ
นี่มันมันมันเป็นฉนวนในตัว
เอ่
ตรงนี้มันเป็นฉนวนในตัวเลย
อ แล้วก็เอ่อก่อฉาบอะไรก็ง่ายนะดูดิงานเรียบร้อยเลย
ง่ายเนี่ยนะเนี่ยดูกำลังก่อสร้างอยู่นะ
เออ เฮียเดี๋ยว
นี่เราเรา
พาเข้าไปดูข้างในหน่อยเดินเข้าไปดูข้างในเอาไปทางนี้ดิทางนี้ทางนี้
เออได้ได้ เอ้ยดู
โถ่
เอาดูดูนี่ด้วยไหมเนี่ยเครื่องบดดูตรงนี้เลยที่นี่ทรายหินเนี่ยดูละเอียด
โอ้โหจะอะไรจะรีวิวกันขนาดนี้
เออเอาแบบให้ละเอียดทุกเม็ด
นู่นอันเนี้ยไปไปตรงนู้นไปตรงที่เอ่อพี่เขาไม่ได้ทำงานเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยพอมันขึ้นฐานรากอ่ะ
อืม
ขึ้นฐานรากเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็อันนี้ละ
อืม ก็ขึ้นผนังละ
ผนังและอิฐมวลเบา
เออเนี่ยเฮียลอง พาดูหน่อยดิ
เนี่ย เนี่ยพวกนี้มันมันมันต้นทุนนะสังเกตนะถ้าเราเราใช้ตัว
อืม
Precast เนี่ยหรือ
อืม
หรือไอ้แผ่นสำเร็จรูปมาเนี่ย
อืม
วางเลยจบ
วางเลยปุ๊บ
จบไม่ต้องมานั่งเรียง
อืม
แต่นี่มัน เรา
มาเรียงอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ต้องใช้เวลา
อืม พาเข้าไปดูข้างในหน่อยดิ อยากเห็นข้างในอ่ะ
อืม เนี่ย
อืม
เรียง ก่อทีละชิ้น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 
อืม
เนี่ยยกให้ดูเลยเนี่ยโอ้โหเบามากเลย เรียงเห็นไหม
พาเข้าไปดูข้างในหน่อยเฮีย
มันเหมือน มันเหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์
อืม
แล้วก็เราก็เดี๋ยวเขาก็ฉาบปูน นี่ก็เป็นแต่ละห้อง
มันก็จะฉาบง่ายนะเฮียเนาะ
ฉาบง่ายเราก็ต้องใช้ฝีมือ
ฉาบง่ายแล้วก็ไม่ต้องฉาบหนามากใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยมันข้อดีมันเนี่ย
ฉาบหนามากก็แตกร้าวง่ายใช่ไหมเฮีย
ข้อดีเนี่ยมันก็คือมันเก็บเสียงแล้วก็ทำให้บ้านไม่ร้อน
อืม อืม
พอบ้านไม่ร้อนเนี่ย คนในบ้านก็ร่มเย็นเป็นสุขอ่ะพูดง่าย
อ้าวนั่นไงอิฐบล็อกอ่ะพาไปดูอิฐบล็อก <laughs> อ๋อก่อข้างนอกเนี่ยก่อกำแพง
ๆ อืม
อ่า
อันนี้ก็ว่าไป
อ่า
อันนี้มันไม่ได้ส่วนสำคัญ
เอา กำแพงก็ใช้อิฐบล็อกเอา
อืม
แหม
อันนี้ก็เตรียมละเรื่อง วางเรื่องท่อระบายน้ำ
อืม โอเคอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน
คลิปหน้าเจอกันโอ้คลิปหน้านี่พอเสร็จแล้วเนี่ย
เจอกัน อืม
มาดูกันเลยว่ารายละเอียดของบ้านเป็นไง
รายละเอียดนะ เอออยากรู้อ่ะ บอกว่าเนี่ยมันใช้ของไม่ดีมั่งขายล้านกว่าบาทเนี่ยนี่
เพราะว่าเราไม่ใช่เราเราพาดูภายในไงอันนี้มันต้องเริ่มจากภายนอกเออดูเอาภายนอกเข้าภายใน
อืม เออ
เห็นไหมคนก็อยู่กันเยอะนะ
ก็ตอนนี้ก็ อ่าขายไปแล้วแปดสิบกว่าหลัง
<laughs> ของถ้าไม่ดีมันขายไม่ได้หรอก
<laughs> แปดสิบกว่าหลังแล้วก็คนอยู่ทุกหลัง
คนอยู่ทุกหลังคือของพวกนี้นะอย่างว่าแหละมาดูตอนที่เขาเริ่มเริ่มอย่างเงี้ยดีเราจะได้รู้ไง
อ่าได้เห็นไส้เห็นพุงกันเลย
เห็นไส้เห็นพุงกันเลยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเสร็จแล้วแล้วไปไปซื้อเลยเนี่ยบางทีมันเราไม่เห็นไส้เห็นพุงเขาอะ
อ่า
แล้วพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยก็จะขึ้นอีกทั้งหมดสองร้อยกว่าหลังอะ
อ่าฮะ
สวัสดีครับ ร้อนอยู่นะครับ
<laughs> โอเคเฮียร้อนละไปเจอกันข้างใน
โอเคเจอคลิปหน้านะ
เออไปเจอกันข้างใน
เจอข้างในโอเคโอเค ที่ พาไปดูการก่อสร้างเมื่อกี้ก็เป็นของโครงการรติรัตน์เขานั่นแหละ
อืม ก็รติรัตน์นี่แหละ
เออ
ครับก็ดีนะผมว่าผมผมชอบตรงที่ว่ามันก็ดูเรียบร้อยดีนะเฮียนะสวยสวยดี
ใช่ ใช่เพราะตัวตัวของอิฐมวลเบาเนี่ยเมื่อเราเรียงแล้วเนี่ยการก่อฉาบมันก็จะเรียบ
อืม มันแบบว่าแต่ละก้อนแต่ละก้อนมันก็เท่ากันมีมาตรฐาน่เนาะ
ใช ที่สำคัญก็คือหนึ่ง ไม่อมความร้อน
อืมอืม
แล้วก็เก็บเสียง
อันนี้คือเอ่อ ประโยชน์หลักๆของเขาเลยแหละ
อืมแล้วก็ พูดง่ายๆนะการก่อสร้างมันก็จะใช้เวลานาน
อืม ก็ใช้เวลามากกว่าไอ้ไอ้สำเร็จรูปใช่ไหม
เออผนังสำเร็จรูปจะใช้เวลานานกว่าหน่อยหนึ่งแต่ก็มันก็
อืมอืม
มันก็เป็นประโยชน์กับเราอะนะ
ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเป็นอีก
แล้วแต่คนชอบ ทางเลือก
ความรู้หนึ่งที่คุณจะไปเลือกดูว่าอ่ะไอ้แบบนี้นะเป็นแบบนี้ละคุณรับได้ไหมแบบนี้คุณรับได้ไหมเพราะว่าเราช่วงวันหยุดเนี่ยเราก็ตะ
เออ เออ ไปหาความรู้
ตะเวนไปดูหลายๆโครงการว่า
เออเก็บเก็บความรู้เนี่ยมาเสนอ
เดี๋ยวนี้เออเขาไปถึงไหนกันแล้วบ้าง
ใช่ใช่
เราก็เลยเอาอ่ะที่เราได้เจอเนี่ยมาคุยให้ฟังว่า
มาคุยให้ฟัง
เดี๋ยวนี้เขาไปถึงแบบนี้กันแล้วนะเร็วนะแบบนี้แล้วแบบนี้ก็อาจจะช้าหน่อยอ่าคุณรับได้ไหมคุณชอบไหม
อืม ส่วนข้อดีข้อเสียก็ตัดสินใจ
ก็ตามนั้นที่ได้บอกไปแล้วตรงต้นคลิป
อ่า ก็ก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอง
อืม
แล้วก็ คราวหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูอะไรก็ขอให้กดติดตามมาด้วย
อยากจะบอกว่าเออเราจะเจาะลงไปลึกกว่านั้น
อืม
ว่าบ้านไอ้ที่เขาบอกว่า บ้านเดี่ยวราคาล้านกว่าบาทเนี่ยมันใช้วัสดุคุณภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปเจาะให้ดูเลยว่าเขาใช้แต่ละอย่างเนี่ยมันดีไม่ดียังไง
อืม เขาเรียกว่าเจาะลึกเจาะ
ลึกเลย
เจาะลึกเออเจาะลึกแล้วก็มานำเสนอ
ลึกเลยเออ เพื่อว่า จะได้เอ่อเป็นอีกการตัดสินใจเพราะว่าการจะซื้อบ้านแต่ละหลังเนี่ยต้องใช้ความรู้หรือว่าใช้หลายๆอย่างในการตัดสินใจ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเฮียบอกว่าเพราะว่าเราต้องอยู่ตลอดชีวิตนะ
อืม
ฉะนั้นการตัดสินใจเลือกอะไรเนี่ยมันจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเออคิดว่าดีที่สุดอะ
ดีที่สุด อืมคิดว่าดีที่สุด
ไอ้ไอ้คำว่าดีที่สุดในโลกมันคงไม่มีหรอกแต่แต่ดีที่สุด
คงไม่มีหรอก อ่าดีที่สุด
ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นความรู้เฮียกะตี๋ก็จะมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันต่อไป
อืม
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับก็อย่าลืมนะครับอ่าก็เราเว็บไซต์ของเราก็คือ at home dot biz นะครับใครอยากจะเข้าไปดู
ใช่
คอนโดบ้านเก่าบ้านใหม่นะลองเข้าไปดูนะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีความรู้ดีๆมาแชร์ในช่องนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
ก็ขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
แล้วเป็นไปได้ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆหลายๆคนได้รู้เหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะครับ
สำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะเฮียเนาะ
ครับรายการเฮีย
กะตี๋สวัสดีครับ
มีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียมีสาระ